วันนี้นะคะแอนจะพามาดูรุ่น XLS นั่นเอง ในรุ่นของ XLS สี่ ประตูนะคะ จะมีโหมดการขับขี่ถึง สี่ โหมดเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะไปดูกันภายในของตัวรถกันค่ะ
มาเข้าสู่โหมดแรกกันเลยนะคะ เป็นโหมดปกตินั่นเองนะคะ เหมาะกับถนนนะคะที่มีความราบเรียบแล้วก็ขับสบายๆทั่วไป เกียร์ก็จะเป็นเกียร์มันก็จะ smooth มากขึ้นนั่นเองนะคะ ในโหมดนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็มาต่อกันโหมดที่สองค่ะ เป็นโหมดประหยัดนะคะ ระบบการควบคุมของคันเร่งนะคะทำให้ smooth มากกว่าเดิม แล้วก็ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยขับรถไปนะคะ ไปเรื่อยๆในพื้นที่ที่มีความแออัด จะช่วยในการนะคะ ประหยัดของน้ำมันมากขึ้น แล้วก็ช่วยในการขับขี่ได้มากขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะคะ โหมดที่สามค่ะ เป็นโหมดลากพ่วงนั่นเองนะคะ มีการบรรทุกหนักนะคะ บรรทุกของหนักๆ อัตราการเร่งในการปรับเปลี่ยนเกียร์เนี่ย ระบบจะมีการจะมีกำลังมากขึ้นนั่นเองนะคะ ใช้เบรกในระยะ ในระยะที่ค่อนข้างดี แล้วก็คันเร่งเบรกนะคะ มันก็จะดีมากขึ้นช่วยในความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นโหมดของถนนลื่นนั่นเองนะคะ ขับรถนะคะบนขับรถบนถนนที่มีน้ำขังอยู่นั่นเอง ทำให้นะคะพวงมาลัยไม่สะบัดด้วยชดเชยกำลังที่มอเตอร์ของพวงมาลัย แล้วก็อัตราการเร่งจะช่วยในการควบคุมในตัวรถได้ดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนะคะ สี่ โหมดนี้นะคะ ช่วยลูกค้าได้ดีมากๆเลยทีเดียว
เป็นอย่างไรกันบ้างคะทั้งหมดนะคะในรุ่นของ XLS ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะว่านะคะมีโหมดการขับขี่ถึง สี่ โหมดเลยทีเดียว มารวมอยู่ในรุ่นของ XLS ใครที่กำลังตัดสินใจอยากได้กระบะ สี่ ประตู ราคาย่อมเยาในรุ่นนี้ตัดสินใจได้เลยค่ะ